พุทธตอนนี้เจ้าเมืองมันละมาพบท่านแล้วพุทธการมาของท่าน ช่วยทำให้หมู่บ้านเล็กๆนี้ศักดิ์สิทธิ์ขึ้นใอยากจะพบพุทธาข้าขอพูดก,กับเขาหน่อยได้ไหม เขาเหนื่อยมากแล้วท่านก็เห็นสภาพเขาแล้วนี่ข้ามีเรื่องสำคัญมากที่จะพูดกับเขาแต่ว่าได้โปรดเถอะช่วยถามเขาไว้ข้าทีเถิดแล้วท่านคือใครเหรอข้าคือพราหมณ์ที่ชื่อสุภัททะพุทธ,ธ,ธะทำไมท่านเลือกเมืองกุสินาราทำไมท่านถึงไม่เลือกที่อื่นละ่ะ อานน์เรายังมีงานอยู่เรายังต้องบวชพระรูปสุดท้ายอยู่อานน์เจ้าจงเรียกสุภธามาตรงนี้เราจะคุยกับเขา เเป็นจ้าข้านั้นชื่นชมความรู้ของท่านเสมอแต่ว่าข้าเพิ่งโชคดีที่ได้พบกับท่านวันนี้เจ้ามีคำถามอะไรสุภาพระเป็นเจ้าข้าเคยได้ยินเรื่องของกูรูทางจิตวิญญาณอย่างปุรณากัสปะมหากาลีโคสาลา อาชิตเกสัมเพรนสัญชัยวีลาธิปุตรานิขันธาหน้าปุตราพวกเขาเหล่านั้นได้แต่สรู้สัมโพธิญาณเหมือนท่านหรือเปล่าเรื่องของกูรูเหล่านั้นในตอนนี้มันยังไม่ใช่เรื่องสำคัญรองสุภธาเรื่องสำคัญคือเราสามารถ ชี้ทางไปสู่หลักธรรมซึ่งทำให้เจ้าได้สัมโพธทิยญาณได้เห็นความคงอยู่ในสิ่งที่พินาศได้เห็นความสุขในความทุกข์ได้เห็นมนุษย์ในอามนุษย์ได้เห็นความงามในความเกลียดชังได้ความไม่รู้ทำลายมนุษย์ จนแตกละเอียดเป็นผุยผงได้แต่เมื่อเราตระหนักว่ามายาภาพเหล่านั้นจอมปลอมมันก็จะหยุดความกังวลและความทุกข์ได้จากนั้นความรักและการยอมรับในตัวเองก็จะตื่นขึ้นมันเกิดขึ้นได้กับทุกคนหากว่าเจ้า ไม่ใช่พุทธเจ้าจะไม่พบความน่าสนใจของศาสนาพุทธและหากเจ้าสนใจในศาสนาพุทธเจ้าก็คือพุทธเช่นกันพระองค์ท่านจะบวชให้ข้าได้ไหมอนุรุธาพาสุภทะไปเตรียมบวชเป็นภิกษุทีตอนนี้แหละท่าน สุภัทธะจะบวชเป็นภิกษุเดี๋ยวนี้แล้วเขาจะเป็นภิกษุรูปสุดท้ายของเรา ุภะความสามารถในการรู้ตื่นคือพุทธะจงปลูกพุทธะในสำนึกของเจ้าพุทธังสารนังคัจฉามีเส้นทางที่ผู้รู้ตื่นเดินตามไปนั้นคือพระธรรมธรรมังสารนัง คัตชาความตั้งใจจริงของเจ้าการตั้งสติของเจ้าการรวบรวมสมาธิคือพระสงฆ์สังฆสารนังคัตชา